There's no need to complicate things. Let's stick, let's stick to the basics. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. We dance on the same wavelength. This feels like a new beginning. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me? So won't you let me? So won't you let me?
ดีจ้า ตอนนี้เราอยู่บนภูเขานะคะ Sierra Nevada ซึ่งระดับที่เรายืนอยู่เนี่ยสูงกว่าน้ำทะเล สองพันห้าร้อย เมตร ดูชุดนะคะ จะเต็มค่ะว่าหนาวมาก หนาวเลยอ่ะ เย็นเยือกเลยแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเช้ามืดหรือดึกดึกอะไรเงี้ย หรือมืดมืดนะเช้าหรือเย็นนะ มันจะหนาวยิ่งกว่านี้อีก แล้วก็จะต้องใส่ถุงมือ แต่ตอนนี้โอเค ดูวิวรอบๆสิคะ สูงและสวยมาก สุดยอด มีคนหนาว ยืนอัตรา ตรงนี้มีที่นั่งให้กินอะไรชิวๆนะ แต่ว่าลมมาทีเยือกเลย ไม่ชิวอ่ะ แต่ว่าเราไม่ชิวหนาว หนาวแล้วจ้า
Yesterday, there was sun and there was rain, beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything within. Oh, dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other.
Beyond gravel, beyond all. Hand in hand, building castles out
จะได้ทำอะไรอ่ะหัวใจ
reaching for the
หัวใจไม่มีอีกแล้ว มันแตกสลายร้องเพลงเพราะไหม
อือฮึ
ทำไมเขาเอาดอกไม้มาวางตรงนี้
ที่ว่าเขาทำให้ของตัวเอง
ไม่ใช่
Maybe we could try and
Does it look like a heart now?
เอ
uh yeah
อ
yeah it looks like a
ไม่ค่อยเหมือนนะ
boot.
เอานิดหน่อย
It kind of looks like a hat.
นะ
Can we
เปียว หัวใจบิดบิดเบี้ยวเบี้ยว
can we try and make the can we try and make
ไง ร้อนยังนะดิ
Can you stand over there with mommy so I can take a picture?
A bigger scale the world.
ตอนนี้เรายืนอยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็เราจะสามารถมองเห็นข้างหลังเนี่ยก็คือเป็น cable car พาคนที่เล่นสกีขึ้นมา ขึ้นถึงถึงข้างบนใช่ไหมนั่งห้อยขาเหมือนที่เราเคยเห็นอะเสร็จแล้วเขาก็สกีลงไปถึงข้างล่างนะคะ เสียเงินนะ แล้วก็ข้างหลังนี้จะเห็นเป็นเหมือนเป็นเมืองเล็กๆนะคะ อันนี้ก็คือสร้างขึ้นมาเป็นที่พักเป็นโรงแรมสร้างมาด้วยฝีมือมนุษย์นะ สร้างใหม่เลยเพื่อการท่องเที่ยวสำหรับหน้าหนาวเวลาเล่นสกีนะคะ เดี๋ยวหน้าหนาวเราจะพามาดูใหม่อีกรอบว่าหิมะมันจะสวยแค่ไหนนะคะ
Beyond gravel, beyond all. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy.
ตรงนี้เป็นที่พักรถที่จอดรถใช่ไหมคะ แล้วก็มีร้านอาหารเครื่องดื่มนั่งดื่มกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดื่มอะไรเย็นๆ เพราะว่าอากาศเย็นนะคะ
แล้วหนูมีหมวกหนู
อ่าหมวกสีม่วงนะคะนี่ค่ะ
ใช่ไหมใช่มันมากเลย
มีทั้งมอเตอร์ไซค์รถยนต์จักรยานนะคะนี่มีเครื่องดื่มอาหารนะคะนั่งชิวๆเขาไม่ค่อยหนาวมีไอเราอะหนาวนะคะ
ที่นี่เขาไม่ค่อยหนาวกัน อ่าแต่หนูไม่ได้หนาวมากเลยนะ
จริงเหรอ
เออถอดไปก็ได้
ถอดแจ็คเก็ตออกแล้วค่ะ
Ketchup.
อ่ะ
มันเช็ด
เรานั่ง แล้วมันก็หนาวนะคะ แล้วก็หิวแล้วก็สั่งมากินนะคะ อันนี้เฟรนช์ฟรายนะคะ
อ่ะ
เฟรนช์ฟรายแบบงง ไม่เคยเห็นเฟรนช์ฟรายกลมๆอย่างนี้มาก่อน
อือฮะกลมๆ
น่ารักไหม
อือฮึ
หนูมีคนหนาวมากหนึ่งอัตรานะคะ
อร่อยนะ
อร่อยไหม
อือฮึ
อร่อยใช่ไหมคะเอ้ย
ราคาเท่าไหร่
ราคานะคะ หกจุดห้า เป็นเซตนะคะ หนึ่งเมนูก็จะมีเครื่องดื่ม
ดูหนูดิ
มีเบอร์เกอร์ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายนะคะ
ดูหนูดิ
อ่า อ่านู่นอเล็กซานดราหายไปแล้วนะคะ หายไปแล้วค่ะ ตอนนี้องศามันลงมาอีก อุณหภูมิลดลงมาอีก ตอนนี้เหลือสิบองศานะคะ ถ้าเรายิ่งอยู่นานยิ่งหนาวนะคะ นี่เฟรนช์ฟรายน่ารัก
Daddy is just
เฟรนช์ฟรายน่ารักนะคะอ่ะกินอ้ำมั่มเติมพลัง
Dream on. Just wanna change the weather.
Come home. I tell you it's getting better. If you change your mind, oh, we'll keep this together. You know nothing is irreversible. Let's repair what's been shattered.
อันนี้เป็น cable car นะคะ ที่ใช้ สำหรับคนที่นั่งสกีขึ้นไปเล่นสกีข้างบนนะคะ ตอนนี้ก็คือต้องจอดก่อนเพราะว่าอะไร ไม่มีคนนะคะ ไม่มีหิมะจ้า ถ้ามีหิมะเขาก็จะ ขึ้นสกีจากข้างบนลงข้างล่างข้างล่างลงข้างบนนะคะ พามาดูบรรยากาศเมืองร้างนะ ร้างมากดูสิ โคตรร้างอะ อะไรก็ปิดไปหมด โชคดีที่ไม่พักข้างบนนี้ ไม่งั้นนะผีหลอก
Mama.
เมืองสร้างมาเพื่อนักท่องเที่ยวตอนช่วงหน้าหนาว ตอนนี้ไม่ใช่หน้าหนาวก็จะเงียบอย่างเงี้ย เมืองบนภูเขาค่ะ เราขึ้นไปตรงนู้นมาแล้วนะ เมื่อกี้ มีเล่นแบบนี้ด้วยนะ
Try this.
ถ้าอยากเล่นต้องมาตอนหน้าหนาวนะ มาหน้านี้ก็ได้แต่บึ่ง แล้วก็มองอย่างเดียวนะ ครับ
Can we try this?
แล้วนะคะ หนูอยากจะเล่นอันนี้ไหม
Uh-huh.
งั้นเดี๋ยวเราต้องกลับมาอีกทีตอนหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าอะไร
Uh, so there may be snow.
ถูกต้องค่ะ มีแต่แงงแก่มีดินแห้งแงแก่นี่มันเล่นไม่ได้ เดี๋ยวเราต้องพากลับมาเล่นอันนี้นะคะ เจอกันหน้าหนาว นี่น้ำตกน้อยบนภูเขานะคะ ไหลลงมาแต่หน้าน้ำอุ่นไหมลูก
อุ่นมาก
อุ่นมากเลยเหรอ
เย็นมากเลยอะ
เย็นมากเลยใช่ไหม
เจ็บไหม
ว้าว มือกลายเป็นน้ำแข็งขึ้นมาทันทีเลย
My jacket's waterproof.
โอ้ลูกอะไรอะแดง เมื่อกี้เห็นเหมือนเป็นสีเหลืองก่อน สี ส้มก่อนแล้วก็เป็นสีแดง
Daddy, red.
ว้าว เต็มต้นเลย ดกมากกินได้หรือเปล่าไม่รู้
นี่ไง นี่ไงสีเหลืองเขียว
ไม่ใช่คนละอัน ภูเขาจริงๆของที่เนี่ยที่เรามาใช่ปะมันจะเป็นแบบนี้ แต่เรามาตอนนี้มันก็เป็นจังซี่นะคะ ถ้าเราอยากเจอแบบนี้ เราต้องมาอีกสองเดือนนะคะ
จังซี่คืออะไร
จังซี่คืออะไรเนี่ยจังซี่ก็คืออย่างนี้ไง
This one.
I think this is the one that we saw.
นี่หน้าหนาวก็จะสวยงามอย่างนี้สูงโคตรโคตรสูงเวอร์เวอร์ สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมตรนะคะ
I think it was this one because it goes up the mountain.
เรา ถึงตรงนี้
เราถึงตรงนี้
สองพันเจ็ดร้อยเมตร
ไปไม่ไหวแล้ว อากาศไม่พอหายใจใจหาย
I think it was, I think it was,
ร้อนด้วยเดี๋ยวมาหน้าหนาวใหม่เราจะเดินง่ายปะ
Daddy, I think.